สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาก็มาส่งมอบรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับ คันนี้สวยมากนะครับนี่ Isuzu D-Max All New ตัว Hi-Lander นะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า สี่ ประตูยกสูงโรงงานที่สำคัญเบื้องเอานี่ ลูกค้าแฟนเพจถือเงินสดหอบเงินสดๆ มาจบมาจ่ายอีกเช่นเคยนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยนี่เตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับ All New คันงามได้นี่เด้อไป ขาวจูนพูนอยู่นี่ไปโซกหมานโซกหมานเด้อคำคำคุ้นคุ้นๆครับผมเปิดอ่านลาดดากแมบแมบแมบไปอีกแล้วนี่เรียบร้อยอีกหนึ่งลำนะครับอ่าน่ารักมากนะครับ ลูกค้าของเราซื้อขายกันอย่างนี้นะครับ ให้ดูให้ชมบรรยากาศที่ร้านนะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดี ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ